สนับสนุนโดย SK 999 ปุ๋ยอินทรีย์เคมีชนิดน้ำ ขวดเดียวเอาอยู่
สวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่รายการคุยข่าวบันเทิงครับเต้ยนะครับ
สวัสดีค่ะ คุยข่าวบันเทิงค่ะ เบลค่ะ
โอเคฮะมาพบกับเราสองคนอีกเช่นเคยนะครับวันพุธที่
ใช่แล้วค่ะ
20 กุมภาพันธ์นั่นเองนะครับ
อืม
วันนี้รับรองว่าข่าวสารในวงการบันเทิงของเราโอ้โหวันนี้ใครที่เป็นแฟนๆของคุณโฟสกลรัตน์นะฮะวันนี้จะมารู้กันว่ากับไฮโซนัทที่มีรูปหลุด
ค่ะ อืม
เป็นใครกันแน่นะฮะรวมไปถึงสาวจอยชนทิชา
ค่ะ
น้องนก หรือว่ารัชนก
รัชนกเออ
แรงเงาวันนี้ครับเขามีข่าวครับผมว่า
ค่ะ
อัพค่าตัวขึ้นครับ หลังจากที่โด่งดังแล้วนะฮะแล้วก็
อืม หลังจากที่กระแสจากบทรัชนกเปรี้ยงเนี่ยก็เริ่มมีงานหลาย
ครับ
ๆ งานเข้ามาก็เลยเรียกว่าพองานเยอะปุ๊บ
ถูกต้อง
พอดังปุ๊บ ก็เลยอัพค่าตัว
ถูกต้องครับรวมไปถึงแรงเงา2ครับใครคิดถึงวันนี้ได้ฟังจากปากน้องนกอย่างแน่นอนนะฮะรวมไปถึงความรักด้วยเขาบอกว่าคบหนุ่มแล้ว6
อ๋ อ ค่ะ
ปี
โอ
เป็นยัง้ ไงบ้างหนุ่มคนนี้นะครับรวมไปถึงข่าวคราวของคุณวิววรรณรสวันนี้มีอีกแล้ว
ค่ะ
เหมือนกับว่าเพิ่งผ่านวาเลนไทน์มามีข่าวเหมือน
อืม
ไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่ แต่ว่าจะเป็นอะไรบ้างนั้นเดี๋ยวต้องติดตามละกันนะส่วนเบรกที่2เราก็จะมีข่าวของคุณยุ้ยจิรนันท์มโนแจ่ม
ใช่ค่ะ อืมใช่แล้วค่ะ
นะฮะเขาไปทำอะไรครับวันนี้
เขาควงคู่กับหวานใจหนุ่มทันธนากรเนี่ยไปร่วมทำบุญฉลองวันเกิดด้วย
ถูกต้องนะครับรวมไปถึงข่าวของคุณแดงครับ
ค่ะ
ที่มีข่าวว่าจะดึงลูกหม้อของตัวเองฮะไม่ว่าจะเป็นแพนเค้กคุณอ้ำขวัญอุสามณี
อืม เออ
คุณนุ่นวรนุช
ค่ะ
ไปอยู่กับทางช่อง 3 ข่าวนี้จะเป็นอย่างไรรอติดตามในเบรกที่2นะครับแต่ว่าเริ่มกันที่ข่าวแรกสำหรับของสาวสวยคนนี้ละกันสาวโฟสกลรัตน์นะฮะก็ล่าสุดครับได้ไปเจอในงานแถลงข่าวภาพยนตร์นะฮะ
ค่ะ
Beautiful Creature นะฮะก็เป็นอีกหนึ่งภาพยนตร์ที่หลายๆคนบอกว่าเป็นหนังสือที่ขายดีมาก่อนนะฮะแล้วก็ค่อยมาทำเป็นภาพยนตร์คือตามรอยของ
ค่ะ
Twilight เขาบอกว่าใครที่ชื่นชอบ
อื ม
Twilight เนี่ยน่าจะชอบ ภาพยนตร์เรื่องนี้นะคือมันคล้ายๆกับ Twilight แต่กลับกันคือบทเด่นของ
ค่ะ
Twilight คือพระเอก
พระเอกใช่
แต่เรื่องนี้บทเด่นคือนางเอกที่เป็นแม่มดที่มีพลังวิเศษแต่ผู้ชายเนี่ยเหมือนว่าผู้ชายเป็นคนธรรมดาแต่มารักกับคนที่มีพลังพิเศษเนี่ยต้องดูว่าเขาจะปกป้องเธออย่างไร
นางเอก อืม ค่ะ อืม ค่ะ
ตัวที่เป็นคนธรรมดานะ เดี๋ยวต้องตอนนี้ก็น่าจะพรุ่งนี้นะฮะวันพฤหัสน่าจะเข้าให้ชมกันแล้วทุกโรงภาพยนตร์และกันสำหรับ Beautiful Creature นั่นเองนะครับก็ไปเจอนั่นแหละสาวโฟในงาน
ค่ะ
อัปเดตนิดนึงครับกับไฮโซนัทนะฮะที่มีรูปหลุดเนี่ยเป็นอย่างไรบ้างนะฮะรวมไปถึงตอนนี้เนี่ยเรียกว่าศึกษากันได้ไหมนะฮะรวมไปถึงวาเลนไทน์ครับเขาบอกว่ามีดอกไม้ช่อโต
อืม ค่ะ อื
มามอบให้ใช่ของคุณนัทหรือเปล่านะฮะรวมไปถึงข่าวของเขาบอกว่าคุณนัทเนี่ย
ม
ไม่ค่อยแมนเท่าไหร่นะ
อืมเหมือนจะแบบเฮ้ยแอบชอบอะไรอย่างนี้เก้งกวางหรือเปล่า
มีข่าวว่าไม่ค่อยแมนนะฮะแล้วก็มีข่าวอีก
ค่ะ
เขาไปออกรายการหนึ่งแล้วเขาเหมือนกับว่าทางรายการนั้นก็ถามถึงเรื่องหัวใจว่าเอ้ยเป็นยังไงบ้างเขาบอกคุณนัทเขาบอกว่าอ๋อมีแฟนแล้วครับ
อืม อ่าจะใช่สาวโฟเปล่าวะ
แล้ว โฟคิดว่าใช่โฟไหม
ค่ะ
ไปฟังจากปากสาวโฟกันเลยครับ
โซนัส
นัดเออยังอะไรยังไงคะเออ
อันนี้ยังไงครับชี้แจงหน่อยครับโฟครับ
ค่ะก็พี่นัทก็เป็นพี่ที่รู้จักกันค่ะ ก็จริงๆก็รู้จักพี่เขามาประมาณสัก3-4 เดือนแล้วค่ะ แล้วก็พี่เขาก็เป็นคนที่น่ารักแล้วก็นิสัยดีมากๆค่ะ
แปลว่าศึกษาดูใจกันอยู่
ตอนนี้กำลังศึกษากันอยู่
ก็ไม่ได้เชิงศึกษาดูใจอะค่ะ ก็รู้สึกว่าเหมือนเวลาปรึกษาพี่เขาเรื่องธุรกิจหรืออะไรเงี้ยเพราะว่า บางทีเราก็โตแล้วเรารู้สึกว่าอยากมีอะไรที่มันรองรับที่มันมั่นคงมากกว่านี้ก็คือถามพี่เขาว่า ถ้าเกิดเราจะมีธุรกิจของตัวเองเนี่ยเราจะยังไงดีกลัวทำแล้วเจ๊งหรืออะไรเงี้ยค่ะปรึกษาเขาจีบหรือเปล่าก็ยังนะคะไม่มียังไม่มีโทรมาหานะคะ
อืม
แต่ดูเหมือนส่งดอกไม้ส่งอะไรมาให้โฟ
เหรอ
เออ
ตลอดเลยอะไรอย่างนี้
ก็มีส่งมาบ้างตามเทศกาลนะคะ ก็คนรู้จักกัน
เออ
วาเลนไทน์อ่ะ
วันไทยพี่ก็ส่งมาให้ค่ะด้วย
นี่จีบแล้วล่ะ
ส่งก็ไม่ได้ส่งว่าไม่มีการ์ดอะไรค่ะ ก็แค่ส่งดอกไม้มาให้เฉย
แสดงว่ากับพี่นัทก็มีโอกาสพัฒนาเหมือนกัน
ๆอันนี้ยังไม่ทราบจริงๆเป็นเรื่องของอนาคตแต่ว่าถ้าเกิดตอนนี้ก็ยังเป็นได้แค่พี่ชายอยู่ค่ะ
แต่เห็นว่าไปไหนมาไหนด้วยกันนะลูก
ก็ทานข้าวบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ไปกันสองคนด้วย
เฮ้
จะเห็นรูปมือสองคน
มันมีภาพสองคน
ยังไม่เคยไปกันสองคนเลยค่ะอันนี้เรื่องจริง
ไป มีใคร
มีพี่สาวโฟไปด้วยค่ะ แล้วก็มีพวกกลุ่มเพื่อนพี่เขาไปด้วยค่ะ
จีบเหรอเมื่อคืนพี่เขาไปออกรายการ The High Profile มาแล้วคนถามว่าเขามีแฟนหรือยังแล้วบอกเขามีแฟนแล้วเป็นอยู่ใน
อืม อ๋อเหรอ
ไม่ใช่อยู่ในวงการดาราคนก็เลยตีความว่าเป็นวงการนักร้องคือโฟหรือเปล่าเขาเอ่ยปากแล้วเป็นแฟนกันแล้วอะไรอย่างเงี้ย
อืม ไม่รู้เหมือนกันเพราะว่าเมื่อวานโฟก็ไม่ได้ดูพี่เขาสัมภาษณ์ด้วยแต่ว่าพี่เขาแบบเฮ้ยเดี๋ยวเขาจะมีสัมภาษณ์นะฝากแบบโปรโมทเขาหน่อยสิอะไรเงี้ยเราก็แบบได้ลงอินสตาแกรมให้
อ่า
พอเขาออกตัวแบบเนี้ยคิดไหมคะว่าจะเป็นเราไหมหรืออะไรอย่างนี้เขา
ไม่ได้คิดเลยค่ะ
เขาออกตัวมาเป็นเราเลยนะทุกอย่าง
ใช่
ยังค่ะรอให้เขาพูดชื่อหนูก่อนดีกว่านะ <laughs> ยังค่ะยัง
แสดงว่าถ้าเขาเอ่ยชื่อน้องโฟน้องโฟโอเคเลยเหรอ
หนูว่าเขาไม่เอ่ยหรอก
มันก็มีข่าวเนาะที่ผ่านมาเขาก็โดนเยอะอยู่เหมือนกันว่าเรื่องความไม่แมนอะไรประมาณนี้
อ่า
อืม
แมนไหมแมนไหม
เราเรื่องนี้คือยังไง
ก็คุยกับโฟก็แมนนะคะ ก็เหมือนคุย
อ่า
<laughs> กับเราเราก็คุยกับเขาแบบเหมือนปรึกษากันทุกเรื่องอะค่ะ
มีหวั่นใจบ้างไหมกระแสข่าวมาเยอะเลย
เท่าที่รู้จักนะคะ พี่เขาก็เป็นผู้ชายนะคะ ก็เอาเป็นว่ามองในความที่เขาเป็นคนที่นิสัยดีแล้วกันนะคะ อย่าไปมองเขาเรื่องทางด้านนั้นเลยค่ะ
ครับนะฮะก็สุดท้ายครับก็เป็นแค่พี่น้องกัน
อืม
นะฮะก็รู้จักกันได้ 3-4 เดือนแล้วนะฮะแล้วก็ที่สำคัญคุณนัทก็รู้อยู่เขาเป็นไฮโซเป็นนักธุรกิจนะครับก็เลยมีการปรึกษาเรื่องราวของธุรกิจเพราะว่าอย่างที่รู้กันอาชีพนักร้องอาชีพดารามันไม่ยืนยาว
ค่ะ อืม ค่ะ ใช่
สักเท่าไหร่คุณโฟนเนี่ยก็เลยอยากจะหาแบบว่าอาชีพ
เหมือนจะมีธุรกิจอะไรเป็นของตัวเอง
ประมาณนั้นก็เลยปรึกษากันเยอะขึ้นนะฮะส่วนภาพหลุดครับที่ว่ามีภาพหลุดไปเดินห้างกันยอมรับว่าไปกันจริงแต่ว่าไปกับพี่สาวนะ
ค่ะ อื ม
คือเขาบอกว่ายังไม่เคยไปไหนกัน
สองคนค่ะ
2 ต่อ 2 เลยนะฮะรวมไปถึงเขาบอกว่าศึกษากันอยู่ไหมตอนนี้ก็อย่าเรียกว่าศึกษาดีกว่าเรียกว่ากำลังแค่ผมว่าเพิ่งมันเพิ่งเริ่มต้นนะฮะก็
ก็ 3-4 เดือนก็ยังแค่แบบเพิ่งเริ่มมันเวลาไม่นานใช่ค่ะ
คือเป็นแค่พี่น้องกันเขาบอกว่าถามว่าจีบไหมเขาบอกว่าพี่เขายังไม่เคยโทรมาหาเลยนะ นะถ้าโทรมาหาค่อยว่ากันนะส่วนวาเลนไทน์ครับเขาบอกว่าพี่เขาก็ชอบส่งดอกไม้
เออ ค่ะ อืม
มาตามเทศกาลอยู่แล้วแต่ว่าไม่ได้มีการ์ดหรือว่าข้อความรักนะจุ๊บๆไม่ใช่
ค่ะ แต่ว่าก็เป็นแบบเฮ้ยเหมือนปกติก็เรารู้กันอยู่แล้วว่าวาเลนไทน์เนี่ยก็จะมีดอกกุหลาบอะไรให้แล้วอีกอย่างเขารู้จักกันอะไรอย่างงี้ก็ให้ดอกไม้ก็ไม่ผิดนะพี่เต้ยพูดถึง
อย่างนั้น ถูกต้องนะส่วนที่เขาบอกว่าไปสัมภาษณ์ผมมีแฟนแล้วครับเขาบอกว่าคุณโฟบอกว่าก็ไม่ได้คิดอะไรเลยนะเดี๋ยวขอไปดูเทปก่อนละกันว่าเป็นแบบไหนแต่ว่าพี่เขาบอกว่าเอ้ยพี่เขาจะไปออกรายการนี้นะช่วยโปรโมทให้เขาหน่อยแต่ว่า
ค่ะ อืม ค่ะ อืม
ยังไม่รู้ว่าเนื้อหาที่เขาพูดเนี่ยมันออกมาเป็นแบบไหน
ค่ะ
นะส่วนที่ข่าวบอกว่าไม่แมนนี่เขาบอกว่าโอ้โหไม่จริงเลยยืนยันเลยหลังจากที่รู้จักกันมา 3-4 เดือนเขาบอกเป็นคนดีแล้วก็นิสัยน่ารักมากนะฮะแล้วก็ถามถึงสเปคแฟนครับเขาบอกว่าดูเปลี่ยนไปหรือเปล่าดูบอกว่าดูกันบอกว่าใช้เวลาเยอะขึ้นนะฮะเขาบอกจริงๆแล้วตอนนี้ก็เปลี่ยนไปเยอะมากเขาบอกว่าขอไม่เน้นคนหล่อฮะเน้นคนดีแล้วก็ให้เกียรติผู้หญิงพอแล้ว
อืม ค่ะ อืม ค่ะ
ไม่รู้ว่าไฮโซนัทนะจะเข้า
อืม จะตรงสเปคของสาวโฟหรือเปล่าเออ
อ่ะต้องรู้ต้องรอดูติดตามกันต่อไปแล้วกันสำหรับไฮโซนัทแล้วก็สาวโฟ
ค่ะ กับสาวโฟ
นั่นเองนะครับอ่ะมาอีกหนึ่งสาวครับสาวคนนี้ก็ไปเจอในงานเดียวกันกับงานเปิดตัวภาพยนตร์ Beautiful Creature ก็คือสาวจอยชนทิชานั่นเองนะฮะจะมาเนี่ยแหละอัปเดตนิดนึงครับผลงานตอนนี้มีอะไรกันบ้างนะฮะเห็นว่ามาว่าแรงเงา2กำลังจะกลับมานะฮะแล้วก็เรื่องราวของ
ค่ะ อืม
การโก่งค่าตัวหลังจากที่รัชนกนี่โอ้โหดังกันทั่วบ้านทั่วเมือง
ใช่ไม่มีใครไม่รู้จักลูกนกลูกนก
เห็นเขาบอกว่าอัพค่าตัวพิธีกรเนี่ย6 หลักเลยนะ
โอ้โห
นับ
นับนับนับ
นะรวมถึงอัปเดตความรักด้วยครับว่าเป็นยังไงกันบ้างไปฟังจากสาวจอยเลยครับ
<laughs> ค่ะ
ค่ะก็ถ่ายละครอยู่
ละครเรื่องอะไรเอ่ย
ใช่ถ่ายละครอยู่นางร้ายสายลับค่ะของทางช่องสาม
เห็นพี่หน่องบอกว่าจะมีภาคสองต่อด้วย
โอ้ยตายแล้วไปเอาข่าวจากไหนจ๊ะ
จริงๆจริงๆถามมาแล้วจะมีภาคสองต่อด้วยแล้วรัชนกนี่จะเป็นสารต่อรัชนกแบบดังมากกว่าเดิมอีกจริงหรือเปล่า
<laughs> เออก็มี ยังไม่รู้ยังบอกไม่ได้พี่หน่องยังไม่ได้เล่าอะไรให้ฟังอะค่ะแต่ว่าก็ถ้าเกิดว่าแฟนๆแบบอยากจะชมกันตอนนี้ก็อยู่ในส่วนของผู้ประพันธ์กำลังเขียนบทอยู่อะไรเขียนเนื้อเรื่องอยู่นะคะว่าทิศทางจะไปในทางไหนแต่ว่าเรื่องรายละเอียดยังไงเนี่ยก็ต้องรอถามทางผู้ใหญ่ทางพี่หน่องอีกทีนึง
แต่ว่าโดนทาบทามแล้ว
ก็มีการพูดคุยกันบ้างก็คือไม่ใช่จอยคนเดียวจริงๆแล้วเขาก็บอกว่าทุกคนเลย
ครับ
ที่เล่นแรงเงาก็จะแบบกลับมาร่วมงานกันอีกครั้งหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ที่แล้วเพิ่งจบไปเหมือนรัชนกยังค้างคายังไม่จบบทสรุปยังไม่ชัดเจนภาคนี้หลายคนก็เลยจับตามองว่าโอ้โหต้องบทรัชนกจะต้องเด่นมากกว่าเดิมเข้มข้นมากกว่าเดิม
ก็ต้องมีแหละหลายๆคนก็เหมือนว่าครั้งที่แล้วเธอจบเธอยังไม่โดนอะไรอะไรอย่างเงี้ยภาคนี้อาจจะแบบ
อืม
คิดว่าอันนี้ส่วนตัวนะคะไม่รู้ว่าผู้ประพันธ์จะเขียนยังไงแต่ว่าส่วนตัวคิดว่าน่าจะแบบมีบทลงโทษหรืออะไรที่ทำให้คนแบบรู้สึกสะสมอะไรอย่างเงี้ยกับสิ่งที่ได้กระทำไปอะไรอย่างเงี้ย
อย่างเรื่องใหม่ล่ะคะที่กำลังถ่ายตอนนี้เป็นไงคะ
ก็คือบทบาทก็จะเป็นร้ายเหมือนเดิมแต่ว่าคราวนี้ก็จะไม่ได้แบบซ่อนร้ายมากก็จะแบบแสดงออกค่อนข้างแสดงออกแต่เป็นไม่ได้ร้ายลึกอะค่ะจะเป็นร้ายแบบ เหวี่ยงวีนเป็นเหมือนว่า น้องใหม่เพิ่งเข้ามาในวงการอะไรอย่างเงี้ยแล้วแบบดังอะไรอย่างเงี้ยก็เลยแบบว่า popular นิดนึงชีก็เล่นตัวอะไรอย่างงี้ชีก็แบบว่าไม่ได้ต้องแบบทุกอย่างต้องแบบได้ดั่งใจชีเลยประมาณนั้น
ครับ
เออครับงานเยอะๆกระทบเรื่องรักมั้งไหมครับ
ไม่มีอะค่ะไม่มี
ครับไม่มีความหมายคือไม่มีรักหรือไม่กระทบหรือยังไง
มีรักแต่ไม่กระทบเรื่องความรัก
เออ แสดงว่าเขา
จะมาเปิดตัวจริงจังกับสื่อไหม
ค่ะ
ก็ไม่ได้ปิดนะแต่ว่าเพียงแต่ว่าคือเขาก็ไม่ได้เป็นคนที่จะชอบออกมางานหรือมาเปิดตัวอะไรอย่างเงี้ยแต่ถ้าแบบปาปารัสซี่อะไรก็เห็นประจำนะ
ครับ
ก็ลงหนังสือก็คนเดิม
ก็คนเดิม เขาบอกว่าเนี่ยดังขึ้นแล้วค่าตัวสูงขึ้นด้วยจริงหรือเปล่า
เออเอออัพเปล่า
มันก็มาตลอดอะตลอดมันก็มาตลอดไม่จริงไม่จริงมันก็แล้วแต่งานแล้วแต่ผลงานแล้วแต่หน้างานนะคะอย่างแบบงานพิธีกรก็ยังรับเหมือนเดิมคือถามพี่เขาได้ก็ต้องดูว่า
อีวงอีเวนต์ ครับ ครับ
เราเคยทำงานด้วยกันมาก่อนแล้วอยู่ดีวันหนึ่งฉันแบบ
อืม
มีเป็นคนรู้จักมากขึ้นจะไปเรียกแบบมากขึ้นมันก็เป็นไปไม่ได้แต่ว่ามันก็อยู่ที่ผลงานว่าเราทำงานมานานขนาดไหนแล้วก็งานที่เขาอยากให้เราทำเป็นประเภทไหนอะไรอย่างเงี้ยถ้าเป็นพรีเซนเตอร์หรืออะไรมันก็ต้องตาม
อ่า
rate ที่เขาเรียกกันอะไรอย่างเงี้ยแต่อย่างงานพิธีกรหรืองานออกอีเวนต์ก็ทั่วไปปกติไม่ได้แพงค่ะเหมือนเดิม
เออ
ว้ายจริงเหรอจริงเหรอ
เก้าหกละ
อย่ามาสิยัง5อยู่เลย
เอาอย่างนั้นนะ
ยัง 5อยู่เลยยังไม่6 ค่ะ
เออ
ไม่ใช่ไม่ได้เป็นซุปตาก็เป็น นักแสดงทั่วไปที่สามารถทำงานได้หลายอย่างอะไรอย่างนี้
ก็อัปเดตกันไปฮะก็ตอนนี้กำลังถ่ายละครเรื่องนางร้ายสายลับอยู่นะฮะก็เป็น
ค่ะ อืม
character เหมือนเดิมเขาบอกว่าเป็น character เป็นคนไม่ดีอีกแล้ว
อีกแล้ว
นะฮะแต่ว่าเป็นร้ายแบบว่าไม่เก็บร้ายแบบแสดงออก
ค่ะ อืมคือร้ายแสดงออกมาเลยแต่ว่า character จากเรื่องแรงเงารัชนกเนี่ย ร้ายลึกๆเออร้ายเก็บ
ร้ายเก็บอันนี้ร้ายคือไม่เก็บวินวีนวินวีนเวียงเวียงเอาแต่ใจนะฮะก็ต้องรอติดตามกันว่าออกมาจะเป็นแบบไหนส่วนเรื่องแรงเงา2ครับตอนนี้ก็มีการพูดคุยกันบ้างนะฮะแต่ว่ายังไม่ได้บทสรุปนะครับเพราะเขาบอกว่าจริงๆแล้วพอนักแสดงได้รู้ว่าเฮ้ยแรงเงากำลังจะกลับมาเขาบอกว่า
ค่ะ อืม
ดีใจกันมากเพราะว่าตอนที่ถ่ายทำแรงเงาภาคแรก
ค่ะ
ถ่ายทำกันอยู่ถึง9เดือนถือว่าอยู่ด้วยกันกองเดียวกันคือก็เริ่มมีความสนิทสนมแต่ว่าต้องรอดูแล้วกันว่าจะออกมาเป็นแบบไหนแล้วก็หลายๆคนบอกว่าเฮ้ยบทของรัชนกมันยังไม่สุดว่ะมันยังค้างคาอยู่เขาบอกจริงๆแล้วมีแน่นอนบทสรุปของรัชนกแต่ไม่รู้ว่าจะเป็นบทลงโทษแบบไหนเพราะว่าตอนนี้ก็รอผู้ประพันธ์
อืม ค่ะ เออก็อยากจะดูอีกอะไรอย่างงี้ใช่ไหม ค่ะ อืม
จัดมาอยู่นะฮะว่าจะเป็นแบบไหนนะครับส่วนเรื่องราวของ
ค่ะ
ความรักเขาบอกว่าก็เป็นหนุ่มนอกวงการฮะก็
อืม
คบมาทั้งหมด6ปีละ
นานมากเลยนะพี่เต้ย
นานมากแล้วก็ถามว่าเรื่องของอนาคตน่ะคิดไหมเขาบอกว่ามีคิดครับ
ค่ะ
แต่ว่าไม่ได้ว่าแบบว่าจริงจังคุยกันแบบว่าขำๆก่อน
อืม ก็คบกันขนาดนี้แล้วก็ต้องมีคิดนิดนึงแหละ
ถูกต้องเขาก็เลยถามว่าเฮ้ยพร้อมไหมที่จะเป็นเจ้าสาวหรือแต่งงานเขาบอกว่าตอนนี้
ค่ะ
ขอทำงานก่อนผมว่าตอนนี้งานกำลังจะกลับมาก็กำลังรุ่งด้วยนะฮะส่วนเรื่องราวของที่เรียกได้ว่ากลุ่มค่าตัวบอกโอ้ยจริงๆไม่นะยังเหมือนเดิมยัง5หลักเอง
อืม ค่ะ
ไม่ได้6หลัก7หลักอย่างที่เขาว่ากันนะครับอ่ะรอติดตามกันผลงานของสาวจอยชนทิชานั่นเองนะครับช่วงนี้พักเบรกสักครู่นึงครับ
ค่ะ
SK 999 ปุ๋ย NC เคมีชนิดน้ำ ช่วยพืชทุกชนิดเจริญเติบโตได้ดียิ่งขึ้น ให้อาหารได้ทั้งทางรากและ